แคมปิ้งแคมปิ้งแล้วกิ้งจะพาไปแคมปิ้งแคมปิ้งแล้วกิ้งจะพาไป ออกไปมองท้องฟ้า ออกไปรับสายลม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แคมปิ้งกุ้งกิ้งพาไปมาแล้วค่ะ หลังจากที่เราไม่ได้ออกคลิปมา สามเดือนนะ อ่าพอดีคุณแม่ป่วยค่ะ
เดือน
ตอนที่เราไปออกทริปล่าสุดที่แก่งกระจาน คุณแม่ป่วยหนักมากเลยวันนั้นเราเก็บเต็นท์กลับมาดูแลคุณแม่แทบไม่ทันเลยเนาะวันนี้เราก็เลย ก็จริงๆเราก็ยังดูแลแม่อยู่เนาะเมื่อเช้านี้พาคุณแม่ไป
เพิ่งเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลมาถึงบ้านมาสี่โมง
ไปหาหมอมา ใช่หรือเราจะออกเดินทางไป จังหวัดจังหวัดสระบุรีนะคะ
ตอนนี้ห้าโมงยี่สิบแล้ว
เท่าไหร่ห้าโมงยี่สิบแล้วเนาะเย็นมากไม่เคยออกเย็นขนาดนี้มาก่อนอะ
เย็น ไม่เคยจริง
<laughs> เราจะไปเมืองชะอมแคมปิ้งกันนะคะ เพราะหน้าฝนแบบนี้ต้องเที่ยว
ๆชะอม
ชะอมเท่านั้นเนาะตอนนี้เนาะไม่ใช่เท่านั้นสิจริงๆที่อื่นก็เที่ยวได้แต่ว่าหน้าชะอมเป็นฤดูท่องเที่ยวของชะอมค่ะเดี๋ยวเราจะ walk in เข้าไปวันนี้ค่ะเป็นวันธรรมดานะคะก็คิดว่าเราจะไปที่ แก่งลานแก่งลานรักนะคะ
แก่ง ถึงก็
ใช่ไหมลานรักแคมป์เขาชื่อเขาชื่อใหม่แล้วเขาชื่อลานรักแคมป์
ถึงประมาณหกทุ่มหนึ่งประมาณนั้น
ตอนนี้ อืมน่าถึงมืดหน่อยแล้วล่ะเดี๋ยวไม่เคยกางเต็นท์มืดๆนะกก็ลองดู เออนะนะคะก็มีเวลาเมื่อไหร่ก็ เที่ยวละกันนะคะ เพิ่งรู้ซึ้งคำว่าอย่ารอให้พร้อมก็ตอนนี้แหละเนาะ งั้นเราก็ว่างเมื่อไหร่ก็ไปกางเต็นท์กันค่ะเดี๋ยวเดินทางขับโชเฟอร์ขับรถดีๆนะคะเดี๋ยวเจอกันที่ ลานรักลานรักแคมป์อ่านะไม่รู้เขาเปิดไม่เปิดไม่รู้
แก่ง รักแคมป์นะ
walk in เข้าไปละเดี๋ยวเจอกันค่ะ เราแวะเอาข้าวผัดปูเนาะ
อืม ใช่เพราะมืดแล้ว
ร้านประจำ มาทีไรก็จะแวะกินมาเช้าก็แวะ มาเย็นก็แวะเนาะ นั่นไงข้าวผัดปู
เนี่ยครับครับ เข้าไปเอาเดินเข้าไป จอดตรงนี้เก็บเข้าไป
โอเค เดี๋ยวเราไปเอาข้าวผัดปูกันค่ะ รถเราอยู่ตรงนี้ก็ จ้า มีต้มยำนะคะกับข้าวผัดปู ขอบคุณค่ะ
กดเอาเปิด
พี่วางปะ
อุ้ยวางได้แล้ว
มืดแล้ว
มืดแล้วยังอยู่คลองสิบ
เป็นครั้งแรกที่มาถึงลานกลางเต็นท์ยามวิกาลขนาดนี้
ก็ปิดห้าโมงเย็น
ฮะ
เล่นน้ำ
อ๋อ ยังเข้าได้ไหม กางเต็นท์จ้า สองค่ะ
สองครับผม
สามร้อยครับ
ละกลางอีพื้นดินไง
ค่ะ
ครับ
มาดึกเลยอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกันนะคะ เราก็จะไปลานสิบสี่ ต้องข้ามสะพานไป เห็นสะพานเห็นสะพานปะ
นะ
เห็นสะพานไหม
ไหนอะ
สะพานที่ที่ที่มันมีไฟอ่ะ
เห็นสะพาน
อืม
เนี่ยสิบสี่ตรงไป
สิบสี่ วันนี้เขาบอกว่ามีอยู่สามสิบเต็นท์ โอ้ได้ยินเสียงน้ำแล้ว
แคมปิ้งแคมปิ้งกุ้งกิ้งจะพาไป แคมปิ้งแคมปิ้งกุ้งกิ้งจะพาไป ให้ความคิดถึงนำพาฉันมาที่นี่
ปิดขวดจ้า ก็จะเอาตรงนี้แหละนะลานหิน
สายน้ำไหล เติมเต็มชื่นในหัวใจ ขอเพียงแค่ให้เราก้าวเดินออกไป
เพื่อนๆมากาง
ป่าเขาลำเนาไพรชื่นใจทุกครั้งที่มา
รถก็ตอก ฮะ มีไฟมาไหม
แคมปิ้งแคมปิ้งกุ้งกิ้งก็พาไป ทุกการเดินทางมักมีเรื่องเล่าเสมอ ยิ่งมากับเธอจะเจอแต่ความสุขใจต้นไม้ใบหญ้าท้องฟ้าสายลมน้ำใสเสียงน้ำไหลสุขใจทุกครั้งที่มาเสียงตอกสมอปักลงจมไปในดิน เคล้าเสียงน้ำรินยิ่งทำให้ใจฉันฟูเอาที่นอนหมอนมุ้งออกมาช่วยกันปูที่นอนสุดหรูอยู่ในธรรมชาติสวยงามแคมปิ้งแคมปิ้งกุ้งกิ้งจะพาไป แคมปิ้งแคมปิ้งกุ้งกิ้งจะพาไป แคมปิ้งแคมปิ้งกุ้งกิ้งจะพาไป ทุกการเดินทางมักมีเรื่องเล่าเสมอ ยิ่งมากับเธอจะเจอแต่ความสุขใจต้นไม้ใบหญ้าท้องฟ้าสายลมน้ำใสเสียงน้ำไหลสุขใจทุกครั้งที่มาเสียงตอกสมอปักลงจมไปในดิน เคล้าเสียงน้ำรินยิ่งทำให้ใจฉันฟูเอาที่นอนหมอนมุ้งออกมาช่วยกันปูที่นอนสุดหรูอยู่ในธรรมชาติสวยงามจุดไฟใส่ข้าวลงไปในหม้อปรุงกันต่อกับข้าวมากมายหลายหลากทำกินง่ายๆสุดไปกับบรรยากาศหนึ่งไม่ยากจากฝีมือเราเองออกมามองท้องฟ้า ออกมามองสายลม ออกมาสู่ลมออกมาชมธรรมชาติ
ที่นอนไม่
แคมปิ้งแคมปิ้งกุ้งกิ้งจะพาไป
ครับ
แคมปิ้งแคมปิ้งกุ้งกิ้งจะพาไป แคมปิ้งแคมปิ้งกุ้งกิ้งจะพาไป แคมปิ้งแคมปิ้งกุ้งกิ้งเขาจะไป
แนะนำเลยนะเพื่อนๆมากางเต็นท์นะ ข้าวผัดปู ปูหรือเล็กนะ
อูด
ปูคลองสิบ อร่อยอร่อย
อร่อยหรือหิวคะ
อร่อยทั้งอร่อยทั้งหิวอะ สามชั่วโมงครึ่ง
มันบอกว่า ถ้าเราอยากเที่ยวอ่ะ ให้รีบเที่ยวไปเลยเนาะ เพราะไม่รู้วันข้างหน้าน่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เหมือนอย่างกิ้งเองอ่ะ กางเต็นท์อยู่ดีๆที่แก่งกระจาน มีสายโทรไป แม่ป่วยหนัก หนักชนิดเข้า ไอ ซี ยู อ่ะ แล้วหลังจากนั้นมาเราก็ดูแลคุณแม่ โอกาสที่เราจะได้มากางเต็นท์อ่ะแทบไม่มีอ่ะ พาไปหาหมอมาวันนี้
ขอนัด
คุณแม่อาการดีขึ้น หลังจากที่เราส่งแม่ ถึงบ้านเรียบร้อย เป็นไงคะ
เก็บของสิครับ
เก็บของค่ะรออะไร <laughs> แล้วก็
ออกจากออกจากบ้านมาห้าโมงครึ่ง
อืม ไม่เคยมี feel กางเต็นท์ออกมืดแบบนี้ ปกติจะออกมืดแบบว่า
ออกเช้ามืด
ตีห้าเออเช้ามืด
ออกเช้ามืด
อันเนี้ย
ออกมืดกัน
มืด ตอนเย็นละห้าโมงเย็น อาจจะขับมา หิวด้วย มืดด้วยร้อนด้วย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
แคมปิ้งแคมปิ้งแล้วกิ้งจะพาไปแคมปิ้งแคมปิ้งแล้วกิ้งจะพาไปออกไปมองท้องฟ้า ออกไปรับสายลม ออกไปนั่งกองเพื่อนรวมล้านมากมายกับบรรยากาศผ่อนคลายภายใต้แสงตะวัน ออกไปเติมพลังแคมปิ้งแคมปิ้งมีความรักมากมาย แคมปิ้งแคมปิ้งในใจสบายออกไปมองท้องฟ้า ออกไปรับสายลม แคมปิ้งแคมปิ้งแล้วกิ้งจะพาไปแคมปิ้งแคมปิ้งแล้วกิ้งจะพาไป ออกไปมองท้องฟ้า ออกไปรับสายลม ออกไปนั่งกองเพื่อนรวมล้านมากมาย กับบรรยากาศผ่อนคลาย ภายใต้แสงตะวัน ออกไปเติมพลังแคมปิ้งแคมปิ้งมีความรักมากมาย แคมปิ้งแคมปิ้งในใจสบาย ออกไปมองท้องฟ้า ออกไปรับสายลม แคมปิ้งแคมปิ้งแล้วกิ้งจะพาไปแคมปิ้งแคมปิ้งแล้วกิ้งจะพาไป ออกไปมองท้องฟ้า ออกไปรับสายลม ออกไปนั่งกองเพื่อนรวมล้านมากมาย กับบรรยากาศผ่อนคลาย ภายใต้แสงตะวัน ออกไปเติมพลังแคมปิ้งแคมปิ้งมีความรักมากมาย แคมปิ้งแคมปิ้งในใจสบาย ออกไปมองท้องฟ้า ออกไปรับสายลม
บรรยากาศยามเช้าสดชื่นมากๆเลยนะคะ เมื่อคืนมาแทบมองไม่เห็นอะไรเลย ตื่นเช้ามาวิวสวยๆค่ะ เดี๋ยวกิ้งจะพารีวิวลานให้ดูนะคะ ลาน สิบสี่ ดีที่กิ้งพักอยู่ค่ะ
อันนี้เป็นลานสิบสี่นะคะ จะเป็นโซนที่เป็นต้นหญ้านะคะ กับโซนที่เป็นหินกรวดนะคะ เดี๋ยวดูที่เป็นโซนต้นหญ้าก่อนนะคะ ก็จะมีร่มเงาบ้างนะคะ ก็ถ้าใครชอบกลางโล่งๆก็ตรงนี้ได้เลยค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูลานสิบสี่ที่เป็นเป็นต้นหญ้าก่อนนะคะ เป็นสนามหญ้าอืมตรงสนามหญ้าเนี่ยจะมีโซนที่ติดริมน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ้ น้ำสวยเชียวค่ะ นะคะ สามารถลงไปนั่งเล่นน้ำตรงบริเวณนี้ได้นะ นี่นี่ตรงนี้นะคะ ลงไปเล่นน้ำได้ มีทางลงเล่นน้ำนะคะนะโอเค นี่คือลานสิบสี่นะคะ สิบสี่ที่เป็นสนามหญ้านะคะ ส่วนโซนนี้นะคะ จะเป็นลานหินกรวดค่ะนะคะ มุมนี้เนี่ยจะเป็นโซน สิบสี่ เอ นะคะ สิบสี่ เอ เนี่ยนอกจากจะมีวิวที่เป็นลำธารแล้วนะคะ จะได้วิวที่เป็นภูเขาเล็กน้อยนี่ นี่นะคะ จะมีภูเขาอยู่ริมนู่นนะคะ แล้วก็อ่ามีความร่มรื่น ดีค่ะ ตรงนี้ดี เนาะเพราะว่าต้นไม้เยอะแล้วก็ร่มรื่นนะคะ นี่ค่ะ สิบสี่ เอ นะคะ สิบสี่ เอ เนี่ยค่ะ จะมีวิวภูเขาอยู่ด้านนี้นี่นะคะ วิวภูเขาตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้ มีอยู่ริมธารนะคะ ค่ะ แล้วก็บริเวณที่พักเนี่ยก็จะมี จุดต่อปลั๊กไฟพ่วงให้นะคะ ทั่วลานค่ะ นี่ค่ะจะเป็น สิบสี่ เอ นะคะ บริเวณนี้ มุมนี้นะคะก็ได้วิวลำธารด้วยนะคะ นี่ ค่ะ บริเวณ ตรงนี้คือ สิบสี่ เอ ค่ะ สี่ เอ นะ จะเป็นโซนนี้ทั้งหมด นะคะ มีพื้นที่ติดริมน้ำแล้วก็มีความร่มรื่น มากๆเลยนะคะ อยู่ติดกับ ลานหญ้า สิบสี่ เฉยๆนะคะ ถัดมาตรงนี้จะเป็น สิบสี่ บี อ่า สิบสี่ บี จะมีอยู่สองล็อกตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ สิบสี่ บี จะถูกคั่นด้วยคล้ายๆกับรางรถไฟนะ แต่ว่ามันเป็นทางเดินที่จะลงไปเล่นน้ำค่ะ นี่ค่ะ สิบสี่ บี ร่มค่ะ ร่ม ร่มแน่นอนนะคะ สิบสี่ บี ตรงนี้ วิวด้านหน้าที่ติดริม ลำธารนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ กางเต็นท์ตรงนี้นะ แล้วก็แบบวิวแบบนี้นะคะ สวยค่ะ สวย นะ นี่นี่นี่วิวแบบนี้ แล้วก็ร่มด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีจุดสำหรับให้ ลง ไป ลำธารนะคะ นี่ แล้วก็มีชิงช้าให้ด้วยค่ะ แล้วก็วิวหน้าเต็นท์จะประมาณนี้นะคะ สิบสี่ บี สวยค่ะ สวย สำหรับคนชอบริมน้ำแบบเรานะคะ โอเค ทีนี้โซนนี้ ก็จะเป็น สิบสี่ ต่อไปก็คือติดกับ สิบสี่ บี จะเป็น สิบสี่ ซี นะคะ นี่เขาเพิ่งมาติดป้ายใหม่ๆวันนี้เลยนะคะ สิบสี่ ซี ค่ะ นะคะ อยู่ประมาณนี้จะมีต้นไม้ร่มรื่นนะคะ วิวหน้าเต็นท์ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ร่มด้วยร่มด้วยไม่ธรรมดานะนี่ นะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นวิวที่มองเห็นโค้งน้ำนะคะ โค้งน้ำตรงนู้นนะนะอ่านี่เดี๋ยวซูมไปให้นะคะ วิวเห็นโค้งน้ำมาเนี่ยจากตรงนี้นะ นี่นี่โค้งน้ำแล้วก็มีสะพาน นะคะ อ่า นี่คือ สิบสี่ สี่ นะ โอเคนะคะ ก็ ทั้งมุมเนี่ยค่ะ ลานสิบสี่เนี่ยนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ตรงนู้นนี่ค่ะนู่นๆนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันอีกทีนึงค่ะ อ่า ทีนี้ก็จะมาดู ลานที่กิ้งกางเมื่อคืนนี้ แต่ตอนนี้เก็บไปแล้ว นะคะ กิ้งจอดรถไว้ตรงนี้เลย ใกล้มากนะคะ แล้วก็เขาจะมีรถเข็นบริการไว้ให้นะคะ อยู่ตรงจุดนู้นนะ เดี๋ยวซูมไปให้ดู อ่า เขาจอดไว้ตรงนู้นนู่น อยู่นี่นะคะ รถเข็น นะคะ แล้วก็มีจุดทิ้งขยะนะคะ ลานนี้ชื่อว่าลานสิบสี่ดี จริงๆอ่ะ ตอนที่กิ้งมามันกลางคืนเนาะ แต่จะบอกว่ากิ้งชอบลานนี้มากๆเลยนะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่า หนึ่ง มันร่มรื่นมากๆเลยดูนะคะ ร่มไหมคะ นะ มันร่มทั้งวันเลยนะคะ สอง ดูสิคะ กิ้งกลางระหว่างต้นไม้สองต้นเนี้ยนะคะ แล้วก็มีเต็นท์กิ้งกลางอยู่ เนาะ อ่า แล้วมาดูวิวค่ะ นะคะ สำหรับคนชอบวิวริมน้ำนะคะ นี่ นี่ หน้าเต็นท์จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นแก่งแล้วก็มีหินนะ เออ กิ้งว่ามันธรรมชาติดีอะนะคะ แล้วมองทางด้านซ้ายก็จะเป็นวิวแบบนี้ มองไปด้านขวาก็จะเห็นโค้งน้ำแบบนี้ นี่ค่ะ ลานสิบสี่ดีค่ะ อ่า จะบอกว่าลานสิบสี่มันร่มรื่นมากๆเลยชอบชอบนะคะ ลานสิบสี่จะติดกับลานสิบแปดนะคะ ซึ่งลานสิบแปดเนี่ยจะมีทั้งทั้งเอ่อสนามหญ้านะคะ แล้วก็ ทั้งลานหินกรวดเหมือนกันนะคะ แต่ตรงนี้ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ นี่ ชอบอีกแล้วนะคะวันนี้กิ้งมาวันธรรมดามันก็เลยแบบ ฟินชิลมากนะคะ ลางานได้ลากันมาเลยค่ะ <laughs> ถ้ามาเสาร์อาทิตย์นะ คนจะเยอะอาจจะ และที่นี่เขา walk in ด้วยแหละ เออ นี่นะคะ นี่ แล้วตรงนี้ก็กางได้อีกเนาะ ดูสิวิวตรงนี้ก็สวยนะ สิบสี่ดีค่ะ สิบสี่ดีมุมซ้ายนี่ เอามุมขวานะคะ สิบสี่ดีมุมขวา สิบสี่ดีด้านซ้ายนะคะ ก็ สองเต็นท์ใหญ่ๆนะ อ่า นะคะ นี่คือลานสิบสี่ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวกิ้งพาไปดูห้องน้ำ เนาะ จะบอกว่าชอบมาก เมื่อคืนมากลางคืนมองไม่เห็นอะไรเลย แต่ว่า <laughs> เช้ามาเนี่ย โอ้โห สวยมากนะคะ โดยเฉพาะลานสิบสี่ดี ประทับใจสุดๆค่ะ โอเค จุดห้องน้ำนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลนะ แต่ห้องน้ำเนี่ย โอเคเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ห้องน้ำสะอาดสะอาดนะคะ นี่เป็นจุดล้างภาชนะค่ะ น้ำไหลแรงมาก นี่ นะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำชาย ตรงจุดนี้ จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าห้องนะคะ ในห้องก็จะเป็น เป็นห้องอาบน้ำ มีโถแบบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เป็น แบบนี้ โอ้ ของผู้ชาย อ่า มีแบบนี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ มีที่ปัสสาวะด้านหลังนะคะ โถปัสสาวะ โอเค เดี๋ยวไปดูของผู้หญิงกันค่ะ ของผู้หญิงนี่ มีที่ล้างหน้าด้วยนะคะ ห้องผู้หญิงจะมีหลายห้องเลยค่ะ นะคะ ก็จะห้องผู้หญิงเขาก็จะแบ่งเลยค่ะ เป็นห้องอาบน้ำต่างหากนะคะ แยกเลย นี่ นะคะ เป็นห้องอาบน้ำแล้วก็เป็นห้องน้ำแบบนี้นะคะ เป็นชักโครกค่ะ น้ำแรง เปิดให้ดู เปิดไฟก่อน ว้าย อย่างนี้เลย แรงแบบนี้เลย แรงมาก อ่า <laughs> น้ำแรงมาก นะคะ คือดีค่ะที่นี่นะคะ ก็ไม่ไกลจากจุดที่เรากางเต็นท์เท่าไหร่นักนะคะ
ที่นี่แก่งลานรักค่ะ อยู่ในตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีใกล้กรุงเทพแค่นี้เองค่ะ เป็นอีกที่หนึ่งที่กิ้งแนะนำนะคะสำหรับใครที่มองหาลานกางเต็นท์ในช่วงฤดูฝนแบบนี้ ลาน สิบสี่ ที่เป็นลานหินกรวด ริมน้ำสวยแล้วก็เต็นท์ไม่เลอะด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าฝนมันตกลงมา ค่ากางเต็นท์ที่นี่อยู่ที่ท่านละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ Walk in เข้ามาได้เลยนะคะ ไม่มีการจอง แต่สำหรับการเหมาลานค่ะ สามารถติดต่อที่เพจลานรักแคมป์ได้เลยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ มีไฟฟ้าให้ใช้นะคะ ไม่มี Wi-Fi ห้องน้ำสะอาดสะอ้านดีค่ะ แล้วก็มีบริการสั่งอาหารตามสั่งด้วยนะคะ
ที่นี่เข้าได้ช้าสุดนะคะ สี่ทุ่มค่ะ เผื่อว่าใครเลิกงานมาวันศุกร์อะค่ะ แล้วอยากจะเข้ามากางก่อนเนี่ย ก็แนะนำให้มาก่อน สามทุ่มจะดีกว่าค่ะ เพราะว่าถึงแม้เขาให้เข้า สี่ทุ่มได้ก็จริง แต่ว่าหลัง สี่ทุ่มไปแล้วเขาก็งดใช้เสียงนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามากางเต็นท์เราอาจจะส่งเสียงรบกวนเพื่อนๆได้ค่ะ แล้วก็แนะนำให้เอาไฟส่องสว่างมาด้วยนะคะ ในระหว่างที่กางค่ะ ออกมาเที่ยวกันค่ะ ลางานบ้างก็ได้นะคะ พักผ่อนกันบ้างค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแคมปิ้งกุ้งกิ้งพาไปค่ะ เจอกันทักทายกันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
แคมปิ้งแคมปิ้งแล้วกิ้งจะพาไปแคมปิ้งแคมปิ้งแล้วกิ้งจะพาไป ออกไปมองท้องฟ้า ออกไปรับสายลม